หมอนิกครับ
อืมอ่ะ
หมอนิกเคยรักใครไหมครับ
ทำไมแกถึงถามคำถามแรนดอมจังวะ เคยอยู่แล้วดิ
ผมมีคำถามครับ
เออ
ผมอยากรู้ว่า ความรักกับความชอบแตกต่างกันยังไงครับ
เอางี้นะเว้ย ถ้าชอบเนี่ยแกก็แค่อยากจะดูเขาอยากมองเขาไม่นานแกก็จะเบื่อ แต่ถ้าแกรักเขาเนี่ยนะ อืมเดี๋ยวจะอธิบายยังไงดีวะ เอางี้โฌน เคยอยากใช้เวลาอยู่กับใครแบบ บ่อยๆนานๆ อยู่ด้วยแล้วสบายใจอ่ะ
เคยครับ
ใคร
ชินครับแต่ว่าชินเป็นพี่ชายผมนะครับ
ก็นั่นมันพี่ชายนายแบบคนรักอะนะมันก็จะพิเศษกว่าตรงที่ คนคนนั้นน่ะเป็นคนแปลกหน้าเว้ย และนายอยู่กับเขานายรู้สึกสบายใจ เออ
คนแปลกหน้าแต่ว่าสบายใจ
ใช่นายอยากอยู่กับเขาแบบนานๆอยากดูแลเขา มันเหมือน ในใจนายได้เติมเต็มอะ เก็ตปะ
เติมเต็ม
เออ
ผมเข้าใจแล้วครับหมอนิก
อืม
free flap ครับ
ฮะ
ในเคสของคุณชามเราต้องใช้วิธีการรักษาแบบ free flap ครับ free flap ไม่ใช่แค่เอาผิวหนังเข้ามาแปะเฉยๆแต่ว่าต้องเอาเส้นเลือดกับเนื้อเยื่อเข้าไปเติมเต็มเนื้อเยื่อและผิวหนังทั้งหมดและเราต้องทำการเย็บเส้นเลือดด้วยครับข้อดีของมันคือข้อที่1ครับผิวหนังคนไข้จะไม่หดย่น ข้อที่2คือสามารถแปะลงบนไทเทเนียมได้ครับข้อที่3ความหนาของผิวหนังของคนไข้จะใกล้ๆกับผิวหนังของคนปกติครับผมว่าวิธี free flap นี้โอเคเลยครับ